นะคะน้องอ้อมเนี่ยเป็นนักเรียนครูรุ่นแรกๆเลยที่ครูสอนรุ่นแรกเลยดีกว่าไม่ใช่รุ่นแรกๆรุ่นแรกเลยที่ครูเปิดสอนครั้งแรกตอนที่ครูเรียนจบ4เดือนนะคะแล้วครูก็เปิดสอนมีน้องอ้อมมาเป็นนักเรียนรุ่นแรกเลยเป็นไงคะ
ใช่ค่ะ
พี่เอในวันนั้นเมื่อ10ปีที่แล้วเนาะ10ปีน่าจะ10กว่าด้วยนะคะเป็นยังไงมั่ง
พี่เอนะคะก็
อืม
จากวันนั้นนะคะก็คือเป็นคนที่แบบว่าเพิ่งเริ่มทำธุรกิจเนาะ
อืมอืม
คือเป็นคนที่มั่นใจตั้งแต่ตอนนั้นมาแหละเป็นคนมั่นใจตลอดเออ
ต้องมั่นใจนะคะเพราะน้องอ้อมเป็นช่างสักคิ้วมา3ปี
ใช่
นะคะซึ่งมาเรียนกับคนจบ4เดือน
ใช่แล้ว
ถ้าไม่มั่นใจจะกล้าสอนไหมคะ
ไม่กล้าสอนไง
ไม่กล้าสอนแต่ครูตั้งใจสอนมากกว่านั้น
ตั้งใจสอนมากแล้วประสบการณ์3 ปีของเราก็เชื่อคน4 เดือนเพราะว่าเก่งค่ะมีความมั่นใจ เออ
อ่ะแล้วจริงไหมพอหลังจากนั้น4เดือนผ่านไปน้องอ้อมเห็นอะไรที่ไปเปลี่ยนแปลงในตัวพี่หลังจากนั้น
พัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะจากเดิมแค่นิดเดียวอันนี้คือแบบโตโตแบบโตไวมากเก่งมากอืม
อืม อืมเก่งมากนะคะเลยมั่นใจเลยถ้าพี่เอ๋ทำอะไรคือทำจริง
ทำจริง
อืมนะ
ทำจริงมีแต่ของดีบอกเลยเออตั้งแต่รู้จักมามีแต่ของดี
ถ้าไม่ดีพี่เอ๋ไม่กล้าพูดไหม
ใช่ไม่กล้าพูดค่ะ
ไม่กล้าพูด
คือต้องดีค่ะ
นะ
อืมตั้งแต่รู้จักมาคือทำแต่ของดี
เนี่ย เออนะคะอันนี้บอกเลยว่าพอมาชวนกินกาแฟเป็นไง
อร่อยค่ะแล้วคือ ด้วยเราที่รักสุขภาพด้วยไงก็เลยชอบในกาแฟตัวนี้นะคะก็เลยแบบเออได้สวยด้วยได้หุ่นดีด้วยก็เลยแบบ
อืม
perfect
มั่นใจไหมพอเห็นตัวจริงแล้วคราวนี้แบบว่าถอดนี่ถอดให้ดูเลยเห็นไหมเอาจับพงเอาจับพง
มั่นใจ ใช่ มั่นใจมากเลยค่ะเพราะว่ารู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นที่แบบว่า ไม่สวยไม่หุ่นดีเนาะแต่ตอนนี้คือแบบเวลาผ่านไปนานทำไมครูเอสวยขึ้นวะอะไรก็สวยมาก
เดี๋ยวการเวลาไม่ได้ทำร้ายเราเลยใช่ไหมแถม่ให้ทำให้เราดูเด็กกว่าเดิมอีก
ใช ใช่ค่ะใช่ถูกต้อง
ครูกล้าพูดเลยว่าครูแก่กว่าน้องอ้อมเนี่ยเกือบ10ปีนะ
ใช่ค่ะ
เออนะตอนนี้ครูบอกว่าความใสความตึงความอะไรของครูเนี่ยไม่แพ้น้องอ้อมเลยนะคะ
ไม่แพ้เลยค่ะนำหน้าไปแล้วค่ะหุ่นนี่เสียมากจนเราต้องกลับแบบมาดูแลตัวเองว่าเออ
เราก็ลูกสองเหมือนกันนะ
ลูกสองเหมือนกันใช่
เออลูกสองเหมือนกันนะแล้วครูทำหมันแล้วด้วยนะคะซึ่งครูบอกว่าผู้หญิงที่ทำหมันแล้วจะลดน้ำหนักยาก
เออ ยาก
ไม่จริงนะคะอันนี้บอกเลยไม่จริงนะคะอันนี้ก็บอกว่ามีเทคนิคนะคะการทานกาแฟของครูครูมีเทคนิคนะไม่ใช่ใครทานก็ผอมนะต้องมาเรียนรู้เทคนิคกันก่อนวันนี้เราต้องปรับเรื่องอะไรกันก่อน
อืม ปรับเรื่องการทาน mindset ความคิดเออ
mindset ความคิดสำคัญสุดเลยคนที่รักตัวเองนะคะจะหยิบอะไรเข้าปากต้องคิดเรื่องอะไร
ต้องคิดเรื่องสุขภาพค่ะว่าเราจะสวยไหมคุ้มค่ากับเราไหม
เออ น้ำตาลนี่เยอะเกินไปไหม
โอ้
ไขมันอันตรายเกินไปไหม
อันตรายค่ะ
สมมติว่าถ้าเป็นน้ำไขมันสมมติเนยที่เราจะกินก็ต้องเป็นเนยสดถูกไหมเป็นมาการีนไม่เอาอย่างนี้เราต้องเลือกก่อนวันนี้จะกินเบียร์กินหนึ่งกระป๋องพอนะคะถ้ากินสองกระป๋องอาจจะกำจัดไม่หมด
ถูกต้องไม่เอา ต้องเลือก อืม ไม่หมด
เราไม่ตัดครูบอกอ้อมว่าครูไม่เคยคลีนนะกินทุกมื้อ
อ่ากินทุกมื้อใช่
กินแล้วกินปกติเลยจะกินให้ดูด้วยกลางคืน
อ่าอันนี้เป็นข้อดีนะคะกาแฟตัวนี้คือกินได้ตลอดซึ่งบางทีเป็นคนออกกำลังกายมาตลอดต้องคุมอาหารเนาะกินโปรตีนต้องคุมอาหารแต่แบบตัวนี้ไม่ต้องคุมคือแบบ
เออ อ๋อ ไม่ต้องคุมไม่ต้องคุมนะคะอันนี้บอกเลิศมากนะคะ
เลิศ อันนี้คือ ในแนวทางเราแล้วแหละ
แนวทางแล้วนะคะบอกเลยว่าเดี๋ยวมาดูนะว่าดียังไงนะคะในคลิปหน้านะคะบ๊ายบา
ใช่ ค่ะบ๊ายบาย
ย